บันทึกภาพและเสียงท่ามกลางซากปรักหักพัง ขณะที่คุณซัดปาน กำลังแจกของ จากโครงการเพื่อนเนปาล ก็ กำลังเป็นที่ คึกคักกันอยู่พอสมควรเราไม่เรียกว่าโกลาหลเพราะว่า ของที่นำมาแจกเนี่ยก็เป็นน้ำ เป็นน้ำเป็นขนม แห้ง เป็นอะไรต่อมีอะไรต่างๆนานาที่จำเป็นแก่การยังชีพ ก็คุณซัดปานทำหน้าที่แจกอยู่ในขณะนี้ พี่น้องผู้ประสบภัยกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก น้ำดื่มเนี่ยควรจะเป็นสิ่งที่ นำมาเผื่อแผ่แบ่งปันเป็นประการสำคัญทีเดียวอ่ะ เพราะว่าน้ำดื่มเนี่ยเป็นของกลางๆ ส่วนอื่นๆนั้นก็ตามเหมาะตามควรนะนะตามเหตุตามปัจจัย ก็ขอนำเสนอภาพ นำเสนอบรรยากาศ จริงๆการแจกเนี่ยไม่ยากหรอกแต่การนำของมาให้ถึงที่แจกเนี่ยยาก ขอเรียนบอกกับพี่น้องให้ได้รับทราบไว้ทั้งนำมาจากประเทศไทย ทั้งนำมาจาก กรุงกาฐมาณฑุเมืองหลวงเนี่ยกว่าจะมาถึงที่นี่เนี่ยไม่ง่ายเลย เพราะฉะนั้นเวลาแจกของเนี่ยพี่น้องโปรดอย่าคิดแค่ของที่นำมาแจกขอให้บวกรวมไปถึงการบริหารจัดการเพื่อนำของมาแจกซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ บางทีอาจจะแพงกว่า management เนี่ยการบริหารจัดการเนี่ยค่าขนส่งเนี่ย บางทีบางครั้งแพงกว่าค่าของด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นนี่ก็อยากจะฝากบอกไว้เหมือนกับ ซากปรักหักพังที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ย บัดนี้ทรุดโทรม พังทลายลงมาเนี่ย แต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายกู้ภัยเนี่ยก็พยายามที่จะ ทำให้มันลงมาอีก ได้ยินแว่วๆว่า มีบ้านบางบ้านเนี่ยเก็บของมีค่าในราคาแพงไว้เช่นทองคำเป็นต้น ถ้าไม่เอาออกมาให้เหมาะสมคือถ้าเข้าไปในบ้านไม่ได้ในระดับหนึ่งเนี่ย ก็จะนำทองคำที่ตนเองเก็บไว้เนี่ยออกมาใช้ประโยชน์ไม่ได้ ก็การรื้อบ้านนั่นที่กำลังพังทลายลงมาเนี่ย ให้พังทลายลงมาอีก นั่น อันนี้ก็เป็นการพังทลายต่อจากพังทลาย คือไหนๆจะพังแล้วเนี่ยก็ให้มันราบเรียบ ให้สามารถเข้าถึงสิ่งที่อยู่ในนั้นได้ตามเหมาะตามควรเนี่ย เราก็ จะพบเลยทีเดียวว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย เป็นผู้เสียสละมาก เป็นผู้ที่ทุ่มเทเรี่ยวแรงกำลังวังชาเนี่ยเพื่อการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน คนที่กำลังประสบกับความทุกข์ความเดือดร้อนเนี่ยเขาเหล่านี้บางทีก็ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเซ็งสังกะตายก็ต้องอาศัยคนที่ยังพอมีเรี่ยวแรงกำลังกายกำลังใจอยู่เนี่ยช่วยเหลือเฟือฟายกันต่อไป อันนี้คือภาพของการกู้ภัย ภาพของการเยียวยา ภาพของการฟื้นฟู ภาพของความช่วยเหลือ ซึ่งต้องอาศัยความเป็นมืออาชีพพอสมควรนะที่เห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ย ต้องอาศัยความเป็นมืออาชีพอยู่พอสมควร ใครจะทำสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยก็คงจะเป็นอันตราย อยู่ไม่ใช่น้อยทีเดียวอะ เอาละไม่ว่าจะเป็นมืออาชีพหรือไม่ใช่มืออาชีพก็ตาม แต่เมื่อเรามีใจอาสามีจิตอาสาเป็นวอลันเทีย เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นอยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ประสบกับความทุกข์ความเดือดร้อน เราก็มาแล้วและก็ได้เห็นแล้ว เชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องของเราที่กำลังติดตามฟังอยู่ติดตามชมอยู่ จักมีกำลังใจร่วมด้วยช่วยกันนะนะ โดยวิธีการใดๆก็สุดแท้แต่ ให้ภัยพิบัติเหล่านี้ทุเลาบรรเทาเบาบางลงไป จริงๆภัยพิบัติเนี่ยยังไม่เลวร้ายเท่ากับใจพิบัติ บ้านพังเนี่ยยังไม่เลวร้ายเท่ากับใจพัง เพราะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงรักษาใจนะแม้ไม่รักษาบ้าน เราจะเห็นว่าเต็นท์ต่างๆที่มีคนนอนอยู่เนี่ย เกิดจากคนไร้บ้านแต่ยังไม่ไร้ชีวิต คนไร้บ้านแต่ไม่ไร้ชีวิต ไร้บ้านไม่มีปัญหาแต่ประการใดเนี่ยเดินมาดูเต็นท์สักหน่อยเนี่ย ไร้บ้านเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ประการใดอะยังมีชีวิตเหลืออยู่ยังพอสร้างบ้านใหม่ได้ อันนี้ไร้ชีวิตนี่สินี่ขนม ขนมที่เราซื้อมาเนี่ยจากคนใจบุญที่บริจาคเราเมื่อวานนี้เราก็เลยนำงบเนี่ยไปซื้อขนมมาแจก ปรากฏว่าขนมแขกให้แขกกินเนี่ยรู้สึกเขาจะถูกกับอัธยาศัย เนี่ยเงินที่ท่านทั้งหลายบริจาคมาจากประเทศไทยนี่แหละก็กลายมาเป็นของกินของดื่มมานะให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัย นะตามเหมาะตามควรเนี่ย เราเอาของในพื้นที่ เพราะฉะนั้นคนไร้บ้านแต่ยังไม่ไร้ชีวิตก็จะมีชีวิตเหลืออยู่ทำความดีต่อไปและตลอดไป ขอส่งเสียงแห่งความปรารถนาดีนี้มาเพื่อแผ่แบ่งปันแก่ท่านทั้งหลายให้มีความเจริญก้าวหน้าในธรรมตลอดกาลเป็นนิจเทินเจริญธรรม